นางแบบสาวเหยื่อปาร์ตี้วิปริตดูไบถูกซ้อมปางตายจนพิการ ล่าสุดน้องกลับมาเดินได้อีกครั้งแล้ว หลังผ่าตัดใหญ่ร่วม 10 ครั้ง กระดูกสันหลังหัก แต่คดีไร้ความคืบหน้า เรื่องราวการต่อสู้ของมาเรียโควันชุก นางแบบและช่างแต่งหน้าชาวยูเครน กลายเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนทั่วโลก หลังจากที่เธอนะคะได้โพสต์วิดีโออัปเดตอาการล่าสุด ขณะที่กำลังเดินอยู่บนสะพาน ท่ามกลางหิมะในประเทศนอร์เวย์ ซึ่งเป็นการก้าวเดินครั้งแรกหลังจากที่ต้องใช้รถเข็นมานานเกือบ 10 เดือน จากเหตุโศกนาฏกรรมในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ย้อนกลับไปในเดือนมีนาคมปีที่แล้วนะคะ ปี 2025 มาเรียนะคะถูกพบในสภาพโคม่าริมถนนในย่านหรูของดูไบ ร่างกายบอบช้ำสาหัสจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด กระดูกสันหลังหัก ขาหักทั้งสองข้าง และสะบักหัก ซึ่งต้องผ่านการผ่าตัดใหญ่ถึง 10 ครั้งเพื่อซ่อมแซมร่างกาย แม่ของมาเรียนะคะ เปิดเผยผ่านรายการโทรทัศน์ว่าลูกสาวเนี่ยถูกคนร้ายใช้มีดเฉือนหนังศีรษะ จนผมหลุดหายไปครึ่งหัว แล้วก็มีรอยมีดผ่านใบหน้าอย่างน่ากลัว น่าสยดสยอง จนทุกวันนี้เป็นรอยแผลเป็น คาดว่าเธอตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์ที่เชื่อมโยงกับปาร์ตี้ Porta Potty ซึ่งเป็นแหล่งรวมกลุ่มลูกค้าคนรวยนะคะ ที่จ่ายเงินเพื่อทำพฤติกรรมลดทอนคุณค่า ความเป็นมนุษย์กับเหล่านางแบบและอินฟลูเอนเซอร์ มันเป็นเหมือน sex fetish ชนิดหนึ่ง มันเป็นรสนิยมชนิดหนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็อธิบายยากเหมือนกันนะคะ ก็ด้านความคืบหน้าทางด้านคดีนะคะ ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานหลายเดือน แต่ว่าตำรวจดูไบเนี่ยยังไม่สามารถระบุตัวผู้กระทำผิดหรือตั้งข้อหาได้เลย ก่อนหน้านี้นะคะมีการตั้งสมมติฐานว่าเธออาจจะกระโดดลงมาจากตึกที่กำลังก่อสร้างเอง แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ข้อมูลจากฝั่งมาเรียเนี่ยบอกว่าตอนแรกชีเนี่ยจะกลับมาไทย แต่ว่าตกเครื่อง แล้วก็ไปรู้จักกับชายวัย 19 ปีที่เพิ่งจะรู้จักกัน และทีเนี้ยไอเด็ก 19 เนี่ยก็เลยชวนไปที่ที่หนึ่งก็เอาง่ายๆก็คือมาเรียนะคะ ถูกล่อลวงไปที่ห้องพักโรงแรม แล้วก็ถูกทำร้ายทารุณนานหลายชั่วโมง ตอนนี้นะคะมาเรียก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่นอร์เวย์โดยมุ่งเน้นไปที่การเยียวยาสภาพจิตใจและร่างกาย พร้อมทั้งขอบคุณทุกกำลังใจที่ช่วยให้เธอกลับมายืนได้ด้วยขาตัวเองอีกครั้ง